ตา
สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับ
ไปยืมรถ
ไรไฮดรอลิก
นี่มาทำงานให้เสียทินหน่อยครับ
ไปยืมเขาดิ ยืมตาไอ้ปูไอ้เซม
อุ้ย
ไม่ยืมวันประมาณวันเดียว ไม่ถึงวันหรอกไปฉีดล้างรถ
นี่ต้องคุยกับ
พี่เอาไง
อ๋อทิ้งหมดวะ
เอาไง
มาดูเนี่ยเอาเนี่ย
เอา
ดูนี่
ดูงานก่อนสิ
อันเนี้ยถ้ากล้องขุดท่อฝังกลบ อันนี้
สวัสดีครับ
ยาว
อาจารย์นะ
เอาแบบพอสมควรเอาที่มันเอาดินเข้าได้
เจ็บท้องหรอ
เบียดเบียด
เจ็บตูด
เอาเข้าข้างใน จับกันต่อทางตรงนี้ เดี๋ยวสุดท้ายพี่จะให้
เอ้าสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เอายังไงครับงานเรา
คุยกับเจ็บจริงเลยครับ
เดี๋ยวเสียติงจัดการ
เฮ้ยเราขึ้นแบบนั้นหรอ ไหนมารถเป็นไร
แทงขาด
ซื้อมาใส่ไหม
ไม่ใส่อ่ะ
ใส่มัดโจรเหรอจำใส่มา ไรนู่นน่ะแท็กในห้อง ครับ นี่เลย สองล้อน้ำเลย
คอระเฮด
วันนี้เรามาทำบ้านคนดังครับ
มาทำบ้านคนดัง
เรามาดินบ้านคนดัง
นี่ครับสวัสดีครับ
คนดังต้องมีไฟแช็กเลย
เอ๊ะ ดังไฟบ่
ผมคนดัง
เดี๋ยวงานนี้รับจบเองครับ 35,000
บ้านน้อยบ้านน้อย
บ้านน้อย อันนี้
บรรยากาศดีนะพี่เนาะ
ใช้ได้เลย
นี่แล้วเนี่ยตกเบ็ดอยู่นี่แล้วเนี่ย
นี่แหละแฮปปี้ตรงนี้เลยตอนเย็น
โอ้
เดี๋ยวต้องมา
เดี๋ยว
ย่างปลาแล้ว
ปลาตัวเท่านี้ ดูเท่านี้ก็มี
แป๊บเดียวนะไงเหรอ
5 เดือน 6 เดือน
อย่าว่า เดี๋ยวงานนี้เสียติ่งจัดเองครับ คนละครึ่งวันกับเสียมิม ปล่อยดินมาไว้นี่ก่อน โอ้อันนี้จะเป็นบ้านน้อยๆบ้านเล็ก เรือนหอ โอ้บนหน่อยเลยนะใหญ่อยู่เลยเนี่ย งานของคุณครูเสร็จแล้วครับ ก็เดินมาแป๊บเดียวถึงเลยใกล้ๆกันครับ กินหมูกินหมู วันนี้มากินหมูสักหน่อยครับ ไม่ได้กินนานเลยครับ ได้ลงงานทีนึงครับก็งานเข้าเลยครับ
เนี่ยเมื่อกี้ มาเลย
ชักร่องชักร่อง
ก็ได้ยัดใส่นี่เลยวะ ก็ได้ยัด
เอาไว้ให้แกขุดเข้าไง
โอ้
เดี๋ยวช่างเขาขุดเข้า
<laughs>
เอาแต่เครื่องเย็นนิดเลย
โอ้ มีแต่โคลนครับ มีแต่โคลนมีแต่โคลน หมดฤดูเกี่ยวข้าวแล้วผมจะดึงตัวเสียติ่ง มาขับน้องน้ำเขียวให้ครับ ไม่รู้จะมาหรือเปล่าเนี่ย ชอบเล่นตัวนะเสียติ่งนี่ เดี๋ยวจะลงงานแล้วครับ ตะตุงก็ทำสูบเป็นที่โอ้ โอ้ยคุดแท็กจะของอีก
แท็กบ้างอะไรบ้างไป
เดี๋ยวแท็กกะหัก อู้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  เดี๋ยวโซ่ตกเด้อ เดี๋ยวโซ่ตกเดี๋ยวโซ่ตก ว่าบิดแรงแล้ววะ อ่ะถอยเข้าบ้านครับ โอ้ยหลังข้าวเพื่อนเด้อ เอาไว้เนี่ยอู้นู่เห็นไหม โอ้เอา <laughs> เจ้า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  เออ แกมันยังไม่ได้อยากได้เสาใหม่นะ เอาตักเข้าเลยครับตักเข้าบ้านเลย อู้งานนี้อันตรายครับ โดนมาไม่คุ้มนะเนี่ย
บอกแป๊บเดียว
รถไถไม่จำเป็นครับมีรถไถครับไม่จำเป็นขุดใส่เลยครับ อู้อันตรายแล้ววะ ลูกพี่ไม่ได้เกี่ยวข้าวแล้วเหรอ หมดงานแล้วเหรอ
ไม่แท็กขาดคนงานให้เขา
<laughs> แล้วเกี่ยวเสร็จไหม
เนี่ยสิตัวนี้แหละเจ้านี้เจ้าเดียว
เสร็จเจ้าเดียว
ครับ
พอเลยใช่ไหม
พอเลย
<laughs> พอแล้วปีนี้น่ะคุ้มแล้วได้กี่ไร่
ไม่แน่ใจนะครับ300ถึงอยู่มั้งครับ
ถึงไหม อู้ อันตรายมากเลยครับ ระวังระวังระวังงานนี้ต้องระวังหน่อยครับ อู้หูมันจะจมนะเนี่ยจมไหม
ภายใน1 วันก็เปลี่ยนคนขับสองคน
<laughs> อ้าว ว้าวโอ้ โอ้ ระวังระวัง เออโอ้ ว่าเสียวแล้ววะ เสียติ้ง เขายังไม่อยากได้หลังคาใหม่ดิ โอ้เบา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 
ติงครับ วัดฝีมือกันเลย
ทางออกเลย
เอ้ยยากกว่ากู้แมคโครอีกนะ
เด็กวางอย่างเดียวไม่ต้องเคลียร์
พอยัง
พอนี้พอแล้ว
วางอย่างเดียวไม่ต้องเคลียร์
อ๋อ
อย่างนี้วะ
เสียวเลยครับ
ฟังอย่างเดียวครับฟังอย่างเดียว
อู้เจ้านี่ เป็นจังไงเสีย คลืมเลยวะ
เอาธรรมดา
ธรรมดาเนาะ
มันต้องมีบาดแผล
<laughs> เอา
เนี่ยฝีมือได้อยู่ แต่ว่าตาไม่เยอะ
<laughs>
มีแค่สองตา
เอา ต้องระวังครับ เดินไปอีกเดินไปอีก เออ โอ้
ต้อนรับทุกคนครับเข้าสู่ช่องแซมสามครับ
อ่ะ
ท้าทายครับ
ยังไงอ่ะ <laughs> เฮ้ย เอาเสาไว้เด้อ
ตามนี้ครับ
ระยะไม่ผ่าน วางก็เลยผ่าน
โอ้งานยากเลยครับเจองานยากครับ
หลายคนครับคอย วันเอา ได้ไปแล้วครับ
เออเสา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 
เสาเอาแล้วตีหลังคาเอานะ
<laughs> ไม่มีเงินจ่ายให้แกนะ พอแล้วพอแล้วพอแล้วเบาเบาเบาๆลูกพี่ ใจหายใจคว่ำเลยครับ
รู้แต่ชาติที่มาก็ ไม่ถึง ประสบการณ์นี้ก็ประสบการณ์ ต้องเรียนรู้ทำเรื่อยๆเป็นการทำ ฝากเรื่องเหมือนกัน รู้
โอ้
ความ
โห
ลองแนะนำ
โอ้โห หวาดเสียวครับ
ใจแล้ว
ต้องฝีมือหน่อยครับ ไม่งั้นนี่ไม่รอด
กลาง ต้นเดือนนะครับ
โอ้ <laughs>
ได้
เออ ระวังระวัง เออสั่นเลย ประสบการณ์จะสอนคุณเองครับ เอ้า
รอของเขาตรงนี้
ระวังหน่อยก็ดีครับ มันจะมีอีกแผลไหมเนี่ย โอ้โห
ครับ
อ่า <laughs> เฮ้ย
เลยไหม
<coughs> เออ
เอาออกเลยไหม
อย่าว่า คิดไม่ออก <laughs>
หมดแล้วอ่ะเริ่มไหลไปทางไหน
ใส่ไปเลยแล้วแกโกยเอา
กองไว้ทิ้งได้อีกเดี๋ยวคุยเอา
โอ้ ว้า อันตรายครับ
อัพ
<laughs>
จัดไปแล้วหนึ่งแผล
โอ้
พักแขนก่อนพักเมื่อกี้ก่อน
ก่อน
โอ้ตะตุงรับงานยากมากเลย ต้องฝีมือครับ นี่แผลหนึ่ง ตรงนี้เลยครับแหว่งๆตรงนี้แหละ <laughs>
เนี่ยอีกหนึ่งทีอ่ะ
อย่าสั่นอย่าสั่น
เฮ้ยระวังจมกันเอง ปั๊บ
ไปแจ้งนั้น
<laughs> ลุ้นไปด้วยกันครับผม
ได้ไหม
ได้
อ๋อ
ออกเลย
โอ้โห โอ้โห ใจหายใจคว่ำครับผม
อะไรอีก ก่อนออกไม่ได้พี่ไม้กัน
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเราติดตามชมกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม
ไม้แล้วก่อน